มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีพิจิก ไพ่ใบแรกที่จับได้ พระแก้วมรกต ใบ ที่สอง หลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาว ใบ ที่สาม พญานาคโอ้โห คุณผู้ชมครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพิจิกสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับชาวราศีพิจิก ไพ่ใหญ่ๆไพ่พระแก้วมรกตได้ถือ เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกครั้งนี้ชาวราศีพิจิกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นราศีแรกๆเลยนะ คุณผู้ชมมีเวลาเดินทางนะอันนี้ผมบอกเลยชาวพิจิกครับ เดือนธันวานี้หรือคุณผู้ชมฟังคลิปของผมเนี่ยนะฮะไปสักการะบูชานะครับพระแก้วมรกตสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับขอสิริมงคลนะครับอันร้อยแปดประการขอให้บังเกิดขึ้นกับชาวพิจิก และก่อนอื่นผมนะครับคุณผู้ชม ได้ไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์นะฮะแล้วก็มูลนิธิคนแก่นะครับคนพิการผู้พิการนะครับรวมกระทั่งถึงเด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะครับคุณผู้ชมครับและเหล่า มูลนิธิสัตว์ต่างๆแล้วก็มูลนิธิปอยตึงนะครับ คุณผู้ชมครับหลายที่เหลือเกินผมขออุทิศบุญตรงนี้นะครับให้แก่ชาวพิจิกทุกท่านนะครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการค้าขายร่ำรวยมีเงินทองเต็มบ้านเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาแล้วถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นใครนอนอยู่บนเตียงลุกขึ้นมาหายเป็นปลิดทิ้งเลยโมทนาสาสาธุกันทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนะฮะได้รับบุญนี้อย่างท่วมท้นเลยอ่ะ มาไพ่ใบแรกเมื่อกี้เกริ่นไปหน่อยนึงเลยบอกบุญหน่อยบอกบุญในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้มาทำบุญกับผมนะครับไม่ต้องนะฮะคุณผู้ชมไปทำกันเองห้าบาทสิบบาทตามสูตรไปทำกันเองไม่ต้องแบบแหมพูดจาดีเลยอย่างนั้นอย่างแม่ต้องอย่างงี้นะสักพัก พาคนไปปฏิบัติธรรมเสียเงินซะแล้ว <laughs> ไม่มีนะครับไพ่ไพ่รัตนะไม่มีครับไปทำกันเองไปทำกันเองนะฮะไปบันเทิงกันเองผมบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมทำง่ายๆครับทำง่ายๆ การที่เราจะประสบความสำเร็จนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมฟังผมให้ดีเหมือนที่ผมบอกอะไพ่ใบแรกเนี่ยไปสักการะบูชาพระแก้วมรกตครั้งนี้ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศเราเลยใครไม่สะดวกเดินทางนะครับอยู่แถวแม่กลองราชบุรีนะฮะไปไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมผมเพิ่งไปมาเลยนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยนะฮะผมเพิ่งไปมาเลยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วก็ไปไหว้พ่อเงาะที่อุทยานรอสองมา ครั้งนี้ชาวพิจิกนะฮะใครไม่สามารถเดินทางมากรุงเทพได้ไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านอย่าให้พลาดอยู่พิษณุโลกไหว้พระพุทธชินราชคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับสมมุติอยู่นครปฐมเนี่ยไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะพระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะนะครับคุณผู้ชมครับแล้วถ้าอยู่เชียงใหม่ไหว้พระในพระอุโบสถพระพุทธสิหิงค์ที่อยู่ในนั้น จังหวัดไหนพระใหญ่ๆตามจังหวัดนั้นชาวพิจิกอย่าได้พลาดตรงนี้ผมบอกเลยและนี่คือหัวใจสำคัญจริงๆนะฮะของชาวพิจิกความเป็นสิริมงคลนะครับในพื้นที่ของท่านในบ้านเรือนของท่านนะฮะในเมืองของท่านในจังหวัดของท่านก็จะส่งเสริมหน้าที่การงานแล้วกิจการการค้าเนี่ยเวลาทำอะไรจะได้ราบรื่นครับอย่างน้อยไปขอพรอันเป็นมงคลกับพระประจำจังหวัดของท่านแต่แต่ถ้าใครเดินทางนะฮะคุณผู้ชมไม่เกินสองชั่วโมงผมแนะนำครั้งนี้ไปสักการะบูชาองค์พระแก้วมรกตให้ได้แล้วผมเชื่อเลยนะพอดูดวงถึงเดือนมกรานะครั้งนี้ชาวพิจิกไปก่อนแล้วราศีอื่นๆผมว่าต้องทยอยมา เอ่อช่วงเดือนมกราจะต้องมีไพ่พระแก้วออกเยอะอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้อย่าลืมไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านไหว้พระแก้วมรกตอะไรที่มันทุกข์มันจะได้ผ่านพ้นอะไรที่มันหนักมันจะได้เปลี่ยนเป็นเบาใบที่สองหลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาวผมเชื่อครับตลอดระยะเวลาเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาที่หลายท่านฟังไพ่รัตนะครั้งนี้ผมเชื่อว่าหลายหลายคนรู้จักวัดยวนหลายหลายคนรู้จักหลวงพ่อเบาเอิงแล้วหลวงพ่อเบาเอิงไม่ได้ออกเยอะมากเลยนะครับหลายราศีครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเสร็จจากวัดพระแก้วไปทำบุญนะฮะที่วัดยวนสะพานขาวสักครั้งหนึ่งตอนนี้เขากำลังทำนุบำรุงนะฮะอุโบสถหลังเก่าทรุดโทรมตอนนี้กำลังทำนุบำรุงคุณผู้ชมไปทำเลยคุณผู้ชมเดินเข้าไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าที่วัดยวนสะพานขาวอ่ะเขากำลังจะบูรณะโบสถ์เก่า ขึ้นมาครั้งนี้ไปร่วมกัน ไปทำบุญร่วมกันแล้วนะฮะไปทำบุญเสร็จอุทิศบุญครั้งนี้ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับสมัยก่อนหลวงพ่อหลวงพ่อเบาเอิงนะฮะท่านจะทำพิธีกงเต็กคือเวลาทำบุญเนี่ยให้แก่ญาติผู้ล่วงลับเนี่ยถ้าคนเก่าๆหรือคนย่านแถววัดยวนย่านสะพานขาวหรือนางเลิ้งเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าพอเวลาไปทำบุญที่เนี่ย รับรองได้ว่าถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับอย่างแน่นอนตรงนี้สำคัญมากๆจริงๆนะครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ผมจะไม่พลาดเลยแล้ววัดยวนเนี่ยผมไปบ่อยมากอยากเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมนะครับชาวราศีพิจิกนะคะใครเดินทางนะฮะปีใหม่นี้นะครับมาหาลูกสมมุติลูกเรียนอยู่เรียนอยู่ในมหาลัยในกรุงเทพเนี่ย จะมาหาลูกเนี่ยคุณผู้ชมชาวราศีพิจิกแวะไหว้หลวงพ่อเบาเอิงสักครั้งหนึ่งแวะไหว้วัดพระแก้วมรกตสักครั้งหนึ่งหนึ่งปีมีครั้งครั้งนี้นะครับรวมจิตรวมใจรวมหัวใจมานะครับทำบุญเสร็จอุทิศบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับแล้วอย่าลืมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ของคุณผู้ชมยังอยู่ดูแลท่านให้ดีจะปีใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมผมแนะนำเลยนะฮะพาท่านไปเที่ยวบ้างพาท่านไปกินข้าวพระที่บ้านนี่ก็ถือว่าสำคัญที่สุดเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ ผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟัง เวลาผมเห็นไพ่ที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไพ่ทำบุญพ่อแม่หรือว่าไพ่โกรธหรืออะไรก็ตามหรือครั้งเนี่ยผมเห็นหลวงพ่อเบาเอิงเนี่ยผมก็จะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ผม ทุกครั้ง ปัจจุบันเนี้ยผมพูดไปหลายคลิปแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่ผมท่านเสีย ท่านเสียไปแล้วตอนนี้ผมเป็นลูกกำพร้าแล้วนะคุณผู้ชมนะใครจะ อุปการะผมเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยผมก็ยินดีนะครับ <laughs> อันนี้ อันนี้ผมพูดเล่นนะครับไม่ต้องนะเคยเคยพูดมา สองสาม เดือนที่แล้วนะโอ้โหโหทีนี้คุณแม่มากันเต็มเลย สมัยก่อนเนี่ยตอนผมเด็กๆเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ แม่ผมเนี่ย เขาก็ ถามผมนะฮะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตอนตอนผมเด็กๆอ่ะคุณผู้ชมคุณครูเนี่ยเขาก็จะถามก่อนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ้าวเพื่อนผมเขาก็ยกมืออ๋อหนูอยากเป็นพยาบาลค่ะอยากเป็นคุณหมออยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารครับ พอเวลา ถึงเวลาครูเขาถามผม ผมก็นึกในใจนะแม่งเอ้ยกูจะเป็นอะไรดีว่าเพื่อนกูแม่งแย่งไปหมดแล้ว ผมนึกขึ้นได้อย่างเดียวเลยผมก็บอกอ่ะ ครูก็ถามผมเอ้าโตขึ้นเธออยากเป็นอะไรผมยกมือตอบเลยอ๋อผมอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ครับโอ้โหเพื่อนผมเฮกันทั้งห้องเลยผมก็นึกในใจเลยอ๋อสมัยก่อนผมก็นั่งคิดนะผมทำไมผมถึงอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์รู้ว่า ผมเห็นว่ากระเป๋ารถเมล์เนี่ยเป็นวิธีที่หาเงินได้ง่ายที่สุดและเร็วที่สุด เวลาผมขึ้นรถเมล์ผมก็จะนั่งมองดูกระเป๋ารถเมล์ว่ามันเป็นอาชีพที่น่าทำจริงๆแล้วผมก็กลับบ้านมาผมก็ไปเล่าให้แม่ผมฟังบอกแม่วันนี้ครูเขาถามว่าเนี่ยโตขึ้นเนี่ยอยากเป็นอะไร ผมก็บอกแล้วแม่ก็ถามเอ๊ะแล้วเองอยากเป็นอะไรวะ ผมบอกอ๋อก็ไปบอกครูเขาอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ บอกเออแม่ผมก็บอกเลยนะก็ดีนะนี่เป็นไง <laughs> แม่บอกว่าเฮ้ยกระเป๋ารถเมล์มันเหนื่อยนะเว้ยเองตั้งใจเรียนสิวะจะได้ทำงานห้องแอร์จะได้แบบสบายๆแล้วมีวันหนึ่งครับผมจำได้ที่แม่ผมบอกว่าเดี๋ยวเป็นกระเป๋ารถเมล์มันเหนื่อยจะได้ทำงานห้องแอร์สมัยก่อนน่ะคุณผู้ชมแม่ผมก็พาไปเดินบางลำพูไอ้ตรงห้างนิเวิร์น่ะห้างบางลำพูอ่ะ ผมก็นึกถึงคำที่แม่ผมบอกเลย เองก็ตั้งใจเรียนดิวะเองจะได้ทำงานห้องแอร์สบายๆคุณผู้ชมเชื่อไหมผมเห็นพนักงานห้างที่เขาขายของอยู่ในห้างบางลำพูสมัยนั้นน่ะ ตอนผมเด็กๆนะผมไปกับแม่นะ ผมกลับมาบ้านผมก็บอกเลยแม่รู้แล้ว ว่าโตขึ้นเนี่ยหนูจะเป็นอะไรแม่แม่ผมก็ถามนะเองอยากเป็นอะไรอยากเป็นพนักงานห้างโอ้โห แม่ผมบอกเออดีเอ้ยเอ้าก็แม่เป็นคนบอกเลยจะได้ทำงานสบายๆทำงานในห้องแอร์โอ้แม่ผมก็ดีใจใหญ่โอ้โหเลาะชอบใจใหญ่เลย เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ พอไพ่หลวงพ่อเบาเอิงเกิดขึ้นน่ะเนี่ยมันก็จะมีเรื่องแบบเนี้ยทำให้ผมนึกถึง คุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งเลยคุณผู้ชมถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมยังอยู่นะดูแลท่านให้ดีๆ นะครับรักท่านให้มากๆนะครับบางทีท่านบ่นท่านอะไรเราอะไรเงี้ยท่านห่วงเราถ้าท่านไม่ห่วงเราท่านไม่พูดหรอกนึกออกไหม และถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมเขาไม่คุยกับคุณผู้ชมมาเป็นปีนะ โอ้ยถึงเวลานั้นมันเครียดนะแสดงว่าท่านโมโหเราจริงๆแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจะปีใหม่ใครทำงานอยู่กรุงเทพจะเดินทางไปต่างจังหวัด ไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปกอดท่าน ไปมอบความรักให้ท่านไปบอกเลย ผมยังเสียใจนะสมัยก่อนผมเขินนะ ผมจะบอกว่าเออแม่หนูรักแม่นะ กราบเท้าแม่หน่อยกอดแม่หน่อยผมไม่กล้าทำนะคุณผู้ชมอันนี้แบบพูดตรงๆเลยนะ แต่พอวันเนี้ย พอผมมาทำคลิปเนี่ยผมก็คุยกับคนเยอะเลยนะผมมานั่งคิด ไอ้ห่าเอ้ยทำไมตอนเขามีชีวิตอยู่เราไม่ทำแบบนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชมไพ่รัตนะเนี่ย นอกจากที่จะบอกให้คุณผู้ชมทำบุญห้าบาทสิบบาทแล้วอะ อะไรที่เราดูแลได้ที่มันฮิวใจเราอะคุณผู้ชมทำคุณผู้ชมทำทำด้วยความตั้งใจและทำด้วยความเต็มใจ เดือนธันวาแล้วจะขึ้นปีใหม่แล้วความเป็นสิริมงคลทั้งหลายมันจะได้เกิดกับคุณผู้ชม ไพ่ใบที่สามพญานาค ครั้งนี้เช่นเดียวกันครับผมเดินทาง ไปจังหวัดบึงกาฬนะฮะไปกับคุณก๊อตแล้วก็คุณฟักแฟงนะฮะมีโอกาสไปสักการะบูชา องค์ดำที่ถ้ำกินนารีหรือว่าน้ำตกกินนารีที่บึงกาฬเลยถ้ำนาคาไปนิดหนึ่ง ใครมีโอกาสนะครับปีใหม่นี้หรือฟังคลิปผมเนี่ยกำลังเดินทางไปถ้ำนาคา กำลังเดินทางไปบึงกาฬนะครับบึงโขงหลงเนี่ยคุณผู้ชมขึ้นไปกราบปู่ดำให้ได้นะครับ ผมบอกเลยถ้ามีโอกาสไปนะครับสมมุติว่าใครกำลังเดินทางหรือใครอยู่ช่วงนั้นโซนนั้น นึกออกไหมฮะกำลังจะไปเนี่ยผมแนะนำเพื่อนสมาชิกชาวพิจิกเลย ไปกราบให้ได้ครับคุณผู้ชมครับ ไปกราบให้ได้แล้วครั้งนี้แหละฮะคุณผู้ชม ความมหัศจรรย์ต่างๆปาฏิหาริย์ต่างๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมความเป็นสิริมงคลทั้งหลายลองไปทำบุญแถวภาคอีสานบ้าง นึกออกไหมฮะแต่ถ้าใครอยู่อีสานอยู่แล้วนะครับและมีโอกาสเดินทางนะฮะไปน้ำตกกินรีไปกราบปู่ดำคุณผู้ชมไปให้ได้เมื่อไพ่พญานาคเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกแต่ถ้าใครเดินทางไม่สะดวกไม่สามารถ ที่จะเดินทางได้ คุณผู้ชมฟังให้ดี ครั้งนี้คุณผู้ชมทำบุญที่วัดใกล้บ้านเมื่อไพ่พญานาคมาแล้วเจ้าแห่งทรัพย์ทั้งปวงมาแล้วไปสวดมนต์นะฮะคุณผู้ชมฟังให้ดี คุณผู้ชมไปนั่งสวดมนต์ในพระอุโบสถ ที่วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชมสวดอิติปิโสนะครับหรือบทใดก็ได้ที่คุณผู้ชมถนัดให้เท่าอายุของคุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับสวดให้เท่าอายุคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมอธิษฐานว่าขอให้ ปีนี้ทั้งปีหรือสิบสองเดือนนับจากนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบแต่ความสำเร็จ ปราศจากหมู่มารภัยลีทั้งหลายทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงและเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดา คุณผู้ชมไปทำแบบนี้ การสวดมนต์สำคัญจริงๆพอสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิสักหนึ่งนาทีหรือห้านาทีคุณผู้ชมทำให้ได้แล้วอุทิศบุญไปไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ล่วงลับเทวดาประจำตนเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกและในดินแดนสามโลกธาตุเมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอแค่นี้พอ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก อย่างแน่นอนครับหนึ่งมีเงินดีไหมครับ ดีใช่ไหมฮะสองมีครอบครัวที่ดีดีไหมฮะมีลูกดีสามีดีภรรยาดีก็ดีใช่ไหมครับ สามมีกัลยาณมิตรที่ดีหน้าที่การงานที่ดีอันนี้ก็ดีใช่ไหมครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมชาวราศีพิจิกอย่าลืมเวลาขอพรขอพรแล้วบอกว่าขอให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆอันร้อยแปดประการก็จะพุ่งตรงมาหาคุณผู้ชมอย่างแน่นอน เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับ แม่ผมพูดเรื่องแม่ผมนี่ <laughs> นานเลยนะต้องขออภัยนะครับใครคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ดูแลท่านให้ดีนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับ ทำบุญโลงศพ ใบที่สอง ทำบุญเข็มด้ายมีดโกน ใบ ที่สามทำบุญบรรพชาโอ้โห คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเอ้ยแม่โว้ยทำบุญโลงศพไพ่ใบนี้นะครับตั้งแต่ดูมายังไม่เกิดขึ้นกับราศีไหนเลยนะฮะครั้งนี้ชาวราศีพิจิกฟังผมสักนิดหนึ่งมีโอกาสทำบุญโลงศพนะครับทำบุญนะฮะซ่อมเมนซื้อโลงเย็นคุณผู้ชมทำเท่าอายุนะ สี่สิบทำสี่สิบ สามสิบทำสามสิบ ห้าสิบทำห้าสิบ หกสิบทำหกสิบ เจ็ดสิบทำเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบทำตามอายุ ขอให้คุณผู้ชมทำตามอายุแต่ว่าถ้าสตุ้งสตางค์เราไม่พร้อมตรงนี้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมสวดมนต์และอุทิศบุญนะครับให้แก่เหล่าดวงวิญญาณและภพภูมิทั้งหลายในทั่วดินแดนสามโลกธาตุให้เขาไปเลยครับตรงนี้ก็ได้บุญเช่นเดียวกันแต่ถ้าใครพอมีสตุ้งสตังค์นะครับให้ทำตามอายุอย่าขาดและอย่าเกินแต่ถ้าใครไม่มีจริงๆถามผมว่าอาจารย์หนูทำห้าบาทสิบบาทได้ไหมทำได้ครับคุณผู้ชมทำเลย คุณผู้ชมทำเลย นะครับและตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่จะทำให้เราผ่านพ้นจากอุปสรรคไปไหนเหล่าเทพเทวาผีสางนางไม้ก็จะได้ปกปักรักษาคุ้มครองคุณผู้ชมไพ่ใบที่สองทำบุญเข็มด้ายมีดโกน มีคนเคยถามผมว่าฉันอายุเท่านี้แล้วฉันยังไม่เคยได้ยินเลยทำบุญเข็มด้ายมีดโกนเป็นยังไงผมก็นึกในใจนะผมขี้เกียจไปเถียงกับเขาอะ นึกออกไหมคุณผู้ชมคือว่าโอ้ยจะไปเถียงทำไมมันเสียเวลาขนาดขนาดเวลาคนจองคิวมาดูดวงนะเรายังแน่นเอียดเลยอะเราก็แบบโหแล้วปัจจุบันนี้มีมีแต่คนเก่าๆนะครับคนเก่าๆในในในที่นี้หมายถึงว่าทุกวันนี้นะฮะคนที่มาดูดวงกับผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่เคยดูแล้วทั้งนั้นเลย เวลาเขาจองเสร็จปุ๊บเขาจะบอกอาจารย์เดือนหน้านะอาจารย์คะเดือนหน้าหนูวันนี้นะ และคิวอ่ะมันก็เลยไปไกลสำหรับคนใหม่ๆนะครับจองจองคิวไม่ทันไม่ต้องจองคุณผู้ชมอย่าเสียเงินกับผมคุณผู้ชมเชื่อไปทำตามคลิปที่ผมบอกนี่แหละไม่ว่าจะทำบุญลงศพเข็มด้ายมีดโกนคุณผู้ชมไปทำตามนี้เข็มหมายถึงปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมได้สิ่งใดที่ปรารถนามันจะได้ได้สักทีประสบความสำเร็จสักทีมีดโกนเอาไว้ตัดอุปสรรคทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของเราไปทำตามนี้ซะไปทำแบบนี้ซะมันจะได้ผ่านพ้นสักทีชาวพิจิกมันเหนื่อยมาเยอะมันเจ็บมาเยอะแล้วมันร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะร้องแล้ว ไปทำซะและถ้าไม่มีสตังค์ไม่ต้องทำสวดมนต์อยู่ที่บ้านจะได้เกิดพลังงานดีๆร้านไหนค้าขายไม่ดีไปสวดมนต์ในร้านคุณผู้ชมตั้งใจสวดแล้วอุทิศบุญไปมันจะได้เกิดพลังงานดีๆเดี๋ยวลูกค้าก็เข้ามาซื้อเองใบที่สามทำบุญบรรพชา คุณผู้ชมดูให้ดีนะครับผมพูดบ่อยมากเลย บุญบวชเนี่ย บางทีนะไถในฟีดในมือถือดูอยากบวชมากอยากบวชจัง คุณผู้ชมนึกออกไหมโอ้โหแม่งอยากบวชมาหลายเดือนแล้วมึงยังไม่บวชเลย <laughs> ผมนึกในใจผมเคยพูดไปแล้วนะผมนั่งมองไอ้นี่มันอยากบวชนานจังวะ แม่งดูหลายรอบมึงยังมึงยังไม่ได้บวชอีกเหรอเนี่ยผมก็พิมพ์ไปเลยอ้าวไปบวชที่วัดนี้นะ ทำบุญที่วัดนี้นะหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านให้บวชฟรีทำบุญฟรีผมเคยไปทำบุญเจ้าวาดยังบอกโยมมาบวชไหมผมบอกโอ้ยไม่ได้เลยครับช่วงนี้งานผมเยอะเลย เนี่ยผมก็พิมพ์ไปแบบเนี้ยเอาไปเนี่ยไปทำวัดเนี่ยไปบวชเนี่ยเจ้าวาดให้บวชฟรีจีวงจีวรพระตรงพระไตรเตรียมพร้อมไม่หมดแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมแม่งเกิดอะไรขึ้นบ้างไอคนที่มันโพสต์ว่าอยากบวชแม่งบล็อกผมเลยนะ ผม <laughs> ผมยังนั่งนึกในใจเลยไอ้ห่านี่ถ้าจะบวชปลอมฉะนั้นดูดีๆนะครับคุณผู้ชมครับให้ดูดีๆว่าบวชจริงหรือบวชปลอมบางทีปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพมันเยอะ นึกออกไหมฮะมิจฉาชีพมันชอบอ้างว่าโอ้เป็นคนดีชีวิตลำเค็ญตอนเด็กเนี่ยโอ้โหลำบากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าชาวพิจิกเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องชีวิตลำบากให้คุณผู้ชมฟังมั่งแต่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 ก็ไม่ได้ให้มาสงสารนะแต่มันไม่ลำบากหรอกมันสนุกดีเพราะว่าคุณคุณยายชอบชอบให้ไปขายของชอบให้เดินขายของมันก็สนุกดีนะมันก็ไม่ได้ลำบากต้องแบบโอ้โห กว่าจะถึงวันนี้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องเป็นคนดีพอพอสุดท้าย <laughs> พอสุดท้ายเนี่ยผมดูทรงแล้วไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะใช่แล้วก็ก็ก็อยากจะแนะนำชาวพิจิกนะครับให้ดูดีๆนะครับอย่าไปหลงกลอะไรพวกเนี้ยบางทีเราไปไปหลงมันน่ะนึกออกไหมฮะไปเคลิ้มกับมันน่ะคุณผู้ชมไม่ได้นะเดี๋ยวมันเสียเงินนะฮะเก็บเงินตรงนี้ไว้ครับเก็บไว้ แล้วทำบุญห้าบาทสิบบาทนะครับแล้วพยายาม นั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนาคุณผู้ชมพยายามทำแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวชีวิตมันจะดีขึ้นคุณผู้ชมเชื่อผมและมันจะได้ผ่านค่ำคืนอันเลวร้ายอย่าไปคิดอะไรเยอะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ก่อนจากกันวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับชาวราศีพิจิก ผมอยากให้ชาวราศีพิจิกที่รักทุกท่านนะครับพิมพ์คำว่าราศีพิจิกให้ผมสักนิดหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีแล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่ชาวพิจิกทุกท่านครับ